ถ่ายวิดีโอแล้ว ทีมมาแล้ว
เจนชนลงไป
โอ้ชนได้แล้วโอ้โหพี่ลาไปแล้วพี่ลาไปแล้วนะ
อย่าออกไปชนป๊าป๊าแล้วนะ
ไปโน่นแล้ว อ้าว
นี่หนูจะชนแล้ว
เฮ้ยชนไม่ได้นะ
ขนาดนี้
ชนไม่ได้ชนไม่ได้ พี่ลาไปแล้ว
พ่อจะไปชนแล้วนะ
เอาแล้วล่ะ โอ้ชนยังไงล่ะ โอ้โห โอ้เร็วเร็วเร็วเอาติดอีกติดอีก ดันเลยดันเลยดันเลย ขี่จักรยานหลังเลิกเรียนกันนะครับเนี่ย สองสาวสองสาว โอ้ถีบไปแล้วถีบไปแล้วเอา เวลาถีบไปแล้วเราไปแล้ว โอ้โหโค้งโค้งโอ้โหโค้ง เล็กเลื่อนเล็กเลื่อน ปลาถีบไปแล้วนะ ปลาโค้งไปแล้วเนาะ มาเร็วไปเร็วโอ้โหตามมาแล้วตามแล้ว โอ้โห ไม่ทันเวลาแล้วเวลาไปโน่นแล้ว
จะไปชนป๊าป๊าแล้วนะ
เฮ้ยชนนี่เจ็บอะดิ
ฮ่ามันยังไม่แล้ว
เฮ้ยชนกันให้ชนกัน เบรกเบรกเลย เอาไปตามพีลาเลยเลย โอ้โหกินขนมเองโอ้โห
ไปที่สนุก
เนี่ยพีลาชนนะพีลาชนนะเนี่ยขึ้นจักรยานแล้ว เวลามาแล้วมาแล้วโอ้โห อะไรขึ้นจักรยานแล้วเนี่ยพีลาชนแล้วนะ กินขนมใหญ่เลยนะ อะไรครับตามไปร้านแล้ว มาเร็วมาเร็วเร็ว ผมมีจระเข้ตามมีจระเข้ตาม ตามไปร้านเลยตามไปร้านเลย หยุดเลย นี่สต็อปไป เวลาไปโน่นแล้วนะ เดี๋ยวจักรยานมันไม่ลื่นนะหรอกรีบขี่แล้ว เวลามาแล้ว มาข้างล่างแล้วเนี่ย ตามไปร้านเลยตามไปร้านเลย ตามเลยตามเลย ไหนตัวงอแบบนั้นน่ะ นิ่งเลย แล้วบายไปแล้วบายแล้ว บาย คนนี้เป็นอะไรคนนี้น่ะ คนนี้ไม่ทีบเลยคนนี้น่ะ บายบายก่อนบายบาย
บาย
บายบาย
บาย
คนชั่วฟ้าชั่วฟ้าชั่วฟ้า
พ่อระบายนะ